โครงงานสเปรย์น้ำยาลดคราบสิ่งสกปรกของรองเท้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพิชาภูมิมาลา
ดิฉันนางสาวคณนันท์เครืออิน
กับผมนายปภากร เป็งเปี้ยครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ครูที่ปรึกษา ครูปิยะดนัย วิเคียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปัญหานะคะ เกิดจากปัญหารอบตัวเราค่ะ เมื่อเราไปที่ไหน รองเท้าส่งกลิ่นอับเหม็น จนเกิดกลิ่นอับลอยขึ้นมา ดังนั้นที่มาของปัญหา การทำผลิตภัณฑ์น้ำยาลดคราบสิ่งสกปรกของรองเท้า เป็นแบบนี้ค่ะ
ประสงค์ของการทำโครงงานเพื่อลดปัญหากลิ่นอับของรองเท้าให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ ขอบเขตของโครงงานใช้ได้แค่กับรองเท้าหนังค่ะ ข้อจำกัดผลิตภัณฑ์อาจจะมีอายุใช้งานได้ไม่นาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือแก้ปัญหาได้รองเท้ามีกลิ่นหอมขึ้น รู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอน และได้ฝึกการวิเคราะห์ในการทำโครงงานค่ะ
รวบรวมข้อมูลและแนวคิดเกี่ยวข้องกับปัญหาโครงงานนี้ ใช้ความรู้เกี่ยวกับการชั่งปริมาณ การนำส่วนผสมต่างๆมาผสมกัน มีทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และข้อดีเกี่ยวกับการประหยัดต้นทุน ไม่เปลืองทรัพยากรธรรมชาติด้วยค่ะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะคะ ตามแผนผังหรือผังกราฟิกที่พวกเราทำในแต่ละขั้นตอนตามนี้เลยค่ะ
ขั้นตอนการออกแบบและวิธีการแก้ปัญหาวางแผนและดำเนินการ เชิญชมและฟังขั้นตอนในการสร้างชิ้นงานหรือสร้างผลิตภัณฑ์ของพวกเราตามนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงวิธีการทำน้ำยาลดคราบสิ่งสกปรกของรองเท้าค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือเตรียมเปลือกผลไม้ทั้งสามชนิดมีมะกรูด มะนาว ส้มนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำเปลือกผลไม้ทั้งสามชนิดใส่ในขวดภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ คือนำเปลือกผลไม้ที่ใส่มาแล้วสามชนิดนะคะ เทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะนำฝามาปิดขวดทั้งสามชนิดค่ะ แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ
หลังจากพวกเราหมักน้ำเปลือกผลไม้เป็นเวลาหนึ่งคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นพวกเราก็จะนำน้ำเปลือกของผลไม้มาใส่ในขวดสเปรย์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเรานำเปลือกของผลไม้ใส่ในขวดสเปรย์เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นพวกเราจะนำน้ำเปล่าใส่ในขวดสเปรย์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำน้ำเปล่าใส่ในขวดภาชนะสเปรย์เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาและสามารถใช้งานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ
พวกเรา
พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไข การทำงานของชิ้นงานด้วยการพ่นสเปรย์ไปที่รองเท้าที่มีกลิ่นอับ และผลการทดสอบของพวกเราซึ่งมีผลที่ดีในการใช้งานของผลิตภัณฑ์ของพวกเรา แต่เกิดปัญหาในด้านของอายุการใช้งานของชิ้นงานอาจจะเก็บไว้ได้ไม่นาน อาจมีกลิ่นฉุนถ้าปล่อยไว้นาน ทางกลุ่มเราจะแก้ปัญหาด้วยการทดลองผลไม้หลาย ๆ ชนิด และทดสอบบ่อย ๆ ค่ะ ว่าชนิดไหนที่ดีที่สุด และเราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่าเดิมค่ะ โครงงานของพวกเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของโครงงานแล้วเพราะพวกเราตั้งใจทำมุ่งมั่นคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ และการปรึกษาครูอยู่บ่อยครั้ง พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ